สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จำลอง สวัสดีค่ะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนจากช่องทาง YouTube นะคะ แนนค่ะฟอร์ดรัชดาโดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยนะคะ ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งรถให้กับพี่จำลองนะคะ ที่หน้าบ้านเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตมอบกุญแจรถนะคะ ของเจ้าของรถเต็มๆเลยนะคะ วันนี้เป็นทรง XLT แบบนี้นะคะ ขออนุญาตมอบให้พี่จำลองนะคะ วันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้าของรถเต็มๆวันนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พี่จำลอง ต้องเท้าความนิดนึงนะพี่จำลอง เราคุยกันตั้งแต่แบบตอนไหนเนาะพี่จำลองต้น
น่าจะ 3 เดือนได้นะฮะ
เกือบต้นปีนู่นนะก่อนโควิดอีกนะพี่เนาะ
ใช่ครับก่อนโควิดอีกเพราะ ผมกลับมาประเทศไทยเนี่ยน่าจะ3
ค่ะ
เดือนได้ฮะก่อนโควิดอ่ะ
ค่ะ ก่อนโควิด
ทีนี้เดินเรื่อง ติดหลายอย่างฮะทั้งโควิดทั้งอะไร
เนาะ
ปัญหาเยอะเนาะ
ค่ะค่ะแต่ก็เลยกว่าจะได้รถเนาะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาทำที่แบบว่าแนนทำสัญญาก็ประมาณแค่สอง
<laughs> กว่าจะได้ ใช่ครับ ใช่ น่าจะ2 อาทิตย์มั้งฮะไม่ถึง2
ค่ะ
อาทิตย์อะอาทิตย์กว่าฮะ
โอเคค่ะ
ได้ละ
โอเคค่ะเราก็เปลี่ยนมาทำสัญญาแบบที่แบบกับแนนก็คือ2 อาทิตย์ก็ได้รถแล้วเนอะพี่จำลองเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถรุ่นไหนคะพี่จำลอง
ใช่ครับ XL
Plus
Plus ฮะ
โอเค XL Plus นะคะ พี่จำลองทำงานที่ต่างประเทศเนาะโอเคค่ะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพอรับรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานโอเค
บินแล้ว
ก็เดี๋ยวบินแล้วเนาะค่ะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวให้พี่จำลองเนี่ย พี่จำลองถามหน่อยว่ารู้จักแนนจากช่องทางไหน
ช่องทาง YouTube นี่แหละฮะจากช่องฟอร์รัชดา
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยพี่จำลองขอบคุณค่ะ
<laughs>
แล้วก็ขอบคุณพี่จำลองมากๆนะคะที่แบบว่าไว้ใจนะคะ ให้แนนมาส่งรถนะคะ
ครับผม
ถึงหน้าบ้านเลยนะคะแบบระยะทางก็ไม่ใช่แบบว่าใกล้ๆแต่ว่า
อ๋อไม่ใช่ใกล้ๆเลยฮะ
ใช่แต่แนนก็แบบว่ายินดีแบบมาส่งให้นะคะ แล้วแบบถึงหน้าบ้านเลย เพราะว่าไฟแนนซ์ก็มาทำให้ที่บ้านไม่ได้ไปไม่ได้เดินออก
ครับ ใช่ ไม่ได้ไปไหนเลยฮะ
ค่ะสะดวก
ไม่ได้ออกไปไหนสะดวกสบายครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะ เราแต่งอะไรให้บ้างนะคะ แล้วก็ ชุดแต่งมีอะไรบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ของตัวรถมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเราจ่ายเงินดาวน์ปกติเลยใช่ไหมคะพี่
<laughs> จ่ายเงินดาวน์ปกติครับผม
โอเคค่ะแต่ว่าชุดแต่งก็คือแนนทำให้นะคะโอเค
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีแต่งอะไรบ้างค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น XL Plus นะคะ เป็นรถแคปนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ 160 แรงม้า แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 นะคะ นั่นถ่ายให้พี่จำลองดูไหม
ไม่เป็นไรครับผม
ถ่ายรูปให้พี่ดูไหมว่าปี 2020 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อได้ได้ครับ
ถ่ายให้ดูด้วยเนาะแล้วก็ถ่ายขั้นตอนให้ดูทุกตลอดไหมคะพี่
ครับผม ใช่ครับถ่ายขั้นตอนตลอดฮะ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวนั้นพาไปดูชุดแต่งเลยนะพี่จำลองนะโอเคค่ะ อันดับแรกจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ เป็นทรงสูงแบบนี้นะคะ พี่จำลองเลือกทรงสูงนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์เรนเจอร์นะคะ บนฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ แล้วส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็น FORD แบบนี้นะคะ สีดำขอบขาวนะคะ แล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ3ดวงให้ด้วยนะคะ ถ้ากลางคืนก็จะเป็นไฟแบบสว่างนะคะ
สว่างฮะ
แล้วก็จะมีชุดครอบนะคะ ไฟหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ด้านหน้านะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นชุดแต่งออฟโรดปกตินะคะ ด้านบนนะคะสกู๊ป ตรงฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีโช้คให้นะคะ คู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ
ฮะ
สะดวกสบายมากๆเวลาเราเปิดนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเลย
ไม่ต้องยก <laughs> ใช่
ใช่ค่ะ สะดวกสบายมากๆ แล้วเครื่องยนต์นะคะ ของเราเนี่ยยกสูงเกือบเข้าฝากระโปรงเลย
เกือบต้องฝากระโปรงเลยใช่ครับ
ใช่ค่ะ ตัวที่ยกสูงแบบนี้เนี่ยทำให้เราลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยคือลุยน้ำได้เลยนะคะ
ครับ
80 เซนที่ฟอร์ดโฆษณานะคะ หรือว่า 800 มิลลิเมตรเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะจะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะคะที่พักหม้อน้ำจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ
ที่ปัดน้ำฝน
เป็นสีชมพูนะคะ
ครับ
แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ก็จะรับประกันนะคะ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเครื่องยนต์นะคะของ ฟอร์ดเนี่ยรับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ แล้วก็เข้าเช็คระยะได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยนะคะฟรีค่าแรง
ฮะ ครับ
5 ครั้งนะคะ หรือว่า 5 ปี
ครับผม
เราเข้าเช็คระยะเนี่ยถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยเข้าแค่ปีละครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ ฟรีค่าแรงให้ 5 ครั้งนะคะ
ครับ
แล้วรถเราเนี่ยรับประกันจาก ฟอร์ดแล้ว 3 ปีแสนโลใช่ไหมคะหรือ 100,000 กิโลยังไม่พอเรายังรับประกันจากวิริยะนะคะ
ใช่ครับ
1 ปีเต็มหรือบริษัทประกันที่เราทำให้นะคะ
ครับ
คุ้มครองทั้งอุปกรณ์ด้วยนะคะแนนทำให้ทั้งหมดแล้วนะคะ 1 ปีเต็ม
ครับผม
และยังไม่พอนะคะ ยังมีบริการช่วยเหลือรถฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ
ครับ
รถฉุกเฉินเนี่ยใช้ในกรณีที่แบบว่าแบตหมดน้ำมันหมดยางแบนยางรั่วนะคะ โทรเรียกรถฉุกเฉินได้เลยนะคะคือมีอะไรก็คือว่าสามารถโทรได้เลย
ครับผม
อันนี้คือคุ้มครองทั้งหมดเลยนะคะ และที่เราเห็นนะคะ ทางด้านนี้ที่พักหม้อน้ำเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านในเนี่ยถ้าเป็น ตัวอื่นเขาจะอยู่ทางด้านหน้า
ใช่อยู่คนข้างหน้า
ใช่พออยู่ทางด้านหน้าถ้าเกิดเหตุปะทะด้านหน้าปุ๊บเราต้องเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ใช่ครับ
แต่เราก็ฟอร์ดนะคะย้ายไปด้านในนะคะทำให้แบบว่าลดการปะทะนะคะก็ลดการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ
ย้ายไปข้างใน ใช่ครับ
อันนี้คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้วปี 2020 แล้วนะคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะพี่จำลองเลือกแม็กนะคะ จะเป็นลายเหมือนแบบเหมือนลายหยดน้ำนะคะแล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางฮันคุกนะคะซีรีส์จะอยู่ที่
ใช่ครับ
265/70 R16 นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะนิยมนะคะ เพราะว่าแม็กเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนกับF ตัวแรปเตอร์
ใช่ครับ
นะคะ จะเป็นทรงนี้ แล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย
ฮะ
แล้วก็ลายกราฟิกนะคะ ก็จะเป็นพี่จำลองก็เลือกเป็นลายนี้ ซึ่งลายนี้จะเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นลายเต็มทั้งคันนะคะแบบนี้เลยก็จะสวยงามมากๆ
ฮะ
ขับมาล้างแล้วนะพี่นะ แต่ว่า
<laughs> ครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับแถวบ้านผมกำลังก่อสร้างอยู่
เราโด น ทำถนนอยู่นะคะ
ถนนอยู่
แล้วก็เบ้ารองมือแบบนี้ให้นะคะ กันสาดนะคะ4ชิ้นราวหลังคาด้วยนะคะ เป็นทรง Wildtrak นะคะ ฟิล์มนะคะแนนติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ คือแต่งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ ทั้งหมดเลย
ครับผม
ภายในนะคะที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่นะคะ เราจะไม่ทำเบาะหนังเป็นเรียบๆ เราจะทำปักให้พี่จำลองด้วยนะคะ
ครับผม
พร้อมกับเดินด้ายนะคะ ตรงกลางขีดตรงกลางให้สีแดงด้วยนะคะ
ครับ
เบาะหนังเนี่ยจะไม่มีกลิ่นกาวเลยนะคะเพราะว่าเราเย็บขึ้นรูปขึ้นมาใหม่ให้เลยนะคะ
ครับ
เป็น ด้ายแดงนะคะ แล้วก็ตะเข็บคู่ด้วยนะคะ
ครับ
คือเย็บขึ้นรูปให้ใหม่เลยนะคะอันนี้คือ แบบใช้งานได้เลยนะคะแล้วก็
ครับผม
เบาะแคปนะคะ ก็ทำเป็นหนังให้ด้วยนะคะ พรมกระดุมนะคะ รอบคันเลยนะคะ scuff plate ก็ติดให้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ไฮไลท์นะคะ จะเป็นตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอของแนนนะคะ จะใส่ให้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้คือ จะเชื่อมต่อ hotspot Wi-Fi นะคะทำให้เราดูหนังฟังเพลงดู
ครับ
YouTube ได้นะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดแอร์เนี่ย สถานะก็โชว์ที่หน้าจอ
ฮะ
เปิดประตูแบบนี้สถานะก็โชว์ที่หน้าจอเหมือนกันนะคะ
ครับ
ยังไม่พอนะคะกล้องหน้าจอตรงนี้ยังมีกล้องหน้านะคะ กล้องบันทึกหน้ารถ
ฮะ
กล้องบันทึกหลังรถด้วยนะคะ ผ่านที่หน้าจอเลยนะคะ แล้วก็เป็นกล้องถอยหลังด้วยนะคะ
ครับ
คือผ่านหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะเป็นพวงมาลัย
อ่า
e-part นะคะ ซึ่งถ้าเราขับขี่ช้าๆเนี่ยพวงมาลัยจะเบานะคะทำให้เราแบบว่า ยูเทิร์นนะคะ ง่ายขึ้นหมุนวงเลี้ยวได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเราขับ
ใช่ครับวงสวิงง่ายขึ้น
ใช่ แต่ถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงขึ้นนะคะพวงมาลัยก็จะหนักขึ้น
หนักขึ้นใช่ครับ
ทำให้เราแบบว่าขับรถได้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ฮะ
พร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วย เราสามารถปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ
ฮะ
แล้วก็กระจกนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ
ครับ
สะดวกสบายมากๆ แล้วก็กระจกประตูก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ที่ไฮไลท์คือตรงฝั่งคนขับเป็นออโต้
ฟัง ออโต้ใช่ไหม
พี่ฟังคลิปจนแบบว่าจำได้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ผมดูบ่อยฮะ
ใช่ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้ด้วยนะคะ
ฮะ
ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ด้วยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงทีเดียวเลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น <laughs> ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นชัสซีแบบว่าอย่างใหญ่เลยนะคะ อย่างใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็
คัสซีใหญ่
ใช่ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าพี่เคยเห็นกระบะอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเล็กกว่านี้
ใช่ฮะผมก็เป็นช่างมาก่อนนะ
พี่เป็นช่างมาก่อนเนาะโอเค
<laughs> ใช่ครับ
ของเราเนี่ยจะแบบว่าขึ้นรูปอย่างใหญ่อย่างยาว แล้วก็ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลย
ครับ
นะคะท่อนเดียวเลย
มันเป็นเหมือนเหล็กกล่องประกบกันนะใช่
ทำให้ เราแบบว่ารองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตัน
ใช่ครับ
หรือ 1,300 กิโล อันนี้คือฟอร์ด เคลมแล้วก็โฆษณา
เคลมไว้แล้วใช่ใช่ครับ
1,300 กิโล คือเราบรรทุกได้เลยนะคะ
ใช่ ตอนเป็นช่างผมไม่เคยซ่อม ช่วงล่างของฟอร์ดเลยไงผมเลยชอบตรงนี้แหละ
ตอนเป็นช่างยังไงคะพี่
ใช่ตอนเป็นช่างอ่ะผมไม่เคยชอบซ่อมช่วงล่างมันอ่ะ
ค่ะค่ะ
ช่วงล่างนี่เป๊ะ
เป๊ะเลยใช่ไหม
หนาอย่างเงี้ย
โอเค
บรรทุกได้หนัก โอเคเลยก็เลยอ่ะเอาสักคันวะ
เอา เลยตัดสินใจเลือกซื้อเลยนะเพราะเราเป็นช่างมาก่อนอย่างนี้นะพี่นะโอเคเห็นไหมช่างยังการันตีเลยนะพี่นะโอเคค่ะเพราะว่าพี่ก็บรรทุกได้เลย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs>
1,300 กิโลนะคะโอเคต่อมานะคะ
ครับผม
roll bar เหล็กนะคะ ก็เป็นแบบ Outlander นะคะ มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
ยึดน็อตเนี่ย4จุดนะคะ Outlander แบบ 4 wheel drive นะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบใหม่ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็สติกเกอร์ 4x4 ด้านหลังติดให้เท่ๆ แล้วก็ฝาครอบไฟท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบกันชนท้าย เหล็ก Outlander เหมือนกันนะคะ
ใช่
มีห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะแล้วก็
ไปของป้ายใช่ไหม
ใช่ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ Ranger ตัวใหญ่แบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นลายโคลนให้นะคะ แล้วก็มีปลายดาบให้ด้วยนะคะ กระบะ liner นะคะ ก็ติดให้เป็นตาฟอร์ดแท้เลยนะคะ แล้วก็ ด้านหลัง
เป็นโช้คนะ
เป็นโช้คให้ด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายพี่ก็เปิดแล้วก็ขนของได้เลยไม่ต้องแบบแบกรับเนอะเพราะว่าปกติแล้วอะค่ะ
ใช่
ทั้งฝากระโปรงแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยหนักมากๆ เพราะว่า เหล็กฟอร์ดเขาหนา
ใช่ใช่เหล็กมันหนาฮะ
เหล็กหนา แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตัวชุดครอบนะคะ ฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ นี่เลยก็ได้ค่ะ ทางด้านนี้ก็ได้โอเค ได้ ครบไหมคะพี่
ครบครับผม
ครบนะคะโอเค
ฮะ
อันนี้คือพี่ก็เป็นช่างมาก่อนเนอะแล้วก็แบบเดี๋ยวพอรับรถเสร็จก็จะเดินทางไปต่างประเทศเนาะพี่เนาะอันนี้ก็สอนให้คุณพ่อขับรถเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงซื้อรถกับใคร
ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่แนนได้ครับเป๊ะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ดูแลตลอดนะคะ ตั้งแต่เดือนไหนเราก็ยังคุยกันตลอดนะตามตลอดไหมพี่
ใช่ครับ ตามตลอดครับผม
โอเค
เดินเรื่องถึงไหนถึงไหนแกตามให้ตลอดครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ให้ติดต่อแนนได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แนนอธิบายสอนวิธีการใช้งานตัวรถให้พี่จำลองอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ ติดต่อแนนได้นะคะ สั่งจองกับแนนได้นะคะ แนนไปส่งรถให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ ว่าคันต่อไปนะคะแนนจะไปส่งรถที่ไหนนะคะ ตอนนี้มีออเดอร์มาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ลาไปพร้อมกับพี่จำลองเลยนะคะ แล้วก็ลาไปพร้อมทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ เดี๋ยวแนนถ่ายไว้ให้เนาะแม่เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวแนนสอนพี่จำลองใช้ตัวรถหน่อยเนาะ
ครับผม
พี่จำลองสตาร์ทรถได้เลยค่ะ ของเราเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย เวลาสตาร์ทก็คือต้องเหยียบคลัตช์ด้วย ใช่จ้ะ เหยียบอันนี้เบรก คลัตช์โอเค ได้ไหมโอเคค่ะ เปิดแอร์นะคะ พี่เปิดตรงปุ่มตรงกลางด้านบนไม่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ปุ่มตรงกลางเปิดก่อนที่เป็นใช่ค่ะ แล้วก็หมุนความแรงด้านใช่ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
โอเค เวลาเลื่อนเบาะนะคะ พี่เลื่อนขึ้นหน้าหลังทางด้านนี้อยู่ตรงนี้อุ้ยโทษค่ะพี่
โอ้โทษนะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
อ๋อ
โอเคค่ะ พวงมาลัยปรับทางด้านนี้ได้นะคะ ทางด้านนี้
ปรับต่ำปรับสูงใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้นันขับมานันก็เลื่อนต่ำสุดของพี่ตัวสูงพี่ก็พอปรับได้แล้วพี่ก็ล็อก
อ๋อ
ดึงลงไปล็อก ใช่ค่ะ อันนี้คือปรับพวงมาลัยแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว ตัวนี้นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวรถนะคะ
ฮะ
ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของมีเดียนะคะแนนอธิบายฝั่งขวาก่อนใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ใช่ป่ะ อ๋อ
พวงมาลัยตรงนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวรถนะคะ
ครับผม
นี่นะคะรถเรานะคะวิ่งได้อีกเกือบ500โลนะคะน้ำมันที่แนนเติมมาให้นะคะ
อ่า ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ระยะกิโล อันนี้จะเป็นอัตราเฉลี่ยจะมีบอกหมดเลยนะคะ เวลาเราวิ่งนะคะ
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ กระจกจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ถ้าพี่จะปรับทางด้านซ้าย พี่หมุนไปทางด้านซ้ายนี่
ครับ
ถ้าเราปรับทางขวาก็หมุนมาทางขวาแล้วค่อยปรับนะคะ ปรับองศาแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไฟตัดหมอก ปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นตรงนี้ไฟตัดหมอกนะคะ
ฮะ
ตรงนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ dimming หน้าจอ นี่
ฮะ
พี่จะเห็นเวลาที่แนนขับกลางคืนอ่ะหน้าจอมันจะแบบว่าสว่าง เราก็ปรับกดได้ใช่
สว่างมากไปมาปรับเอาใช่ไหมอ่า
แต่พอตอนเช้าหน้าจอมันมืดเราก็ปรับเพิ่มแสงได้นะคะ
ครับผม
อันนี้เป็น central lock นะคะ รถเราเป็น central lock ใช่ไหมคะปุ๊บ
ครับผม
ถ้าเราจะเติมน้ำมันนะคะ พี่ดับแอร์ดับเครื่อง แล้วก็ค่อยเปิดฝาถัง
ฮะ
มันจะเป็น step ดับแอร์ดับเครื่องเปิดฝาถังตรงนี้นะคะ
ดับเครื่อง
ฝาถังอยู่ทางด้านนี้ ฝากระโปรงหน้าอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ครับผม
โอเค กระจกนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณ 7 วัน เพิ่งติดฟิล์มนะคะ
อ๋อเพิ่งติดฟิล์ม
ใช่ เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะคะ เป็น auto เนี่ยกดทีเดียวก็ auto เลยนะคะ
อ๋อ
กดขึ้นทีเดียวก็ขึ้น auto เหมือนกันเนี่ยนะคะสบายมากๆเลย
ครับผม
กระจกหูช้างปรับไฟฟ้ากระจกประตูไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ
ฮะ
แล้วก็มีโช้คฝากระโปรงลุยน้ำได้ 80 เซนนะคะ บรรทุกได้ 1,300 กิโลคือ option ครบเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวแนนขออนุญาตไปนั่งฝั่งนู้นนะพี่เนาะโอเคค่ะ
เอาได้ได้ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะคะ ไฟนะคะก็ติดปกตินะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟนะคะ ตรง3จุดนะคะ ก็ติดทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขึ้นรถนะคะ พี่จำลอง ปึ๊บ ขออนุญาตนี่เป็นความแรง มันเปิดความแรงของแอร์ก่อนเนาะ เช็คว่าแอร์นี่เวลาเปิดประตูเห็นไหมคะ สถานะเปิด เราดึงออกได้เลยนะคะปึ๊บ
เลื่อนเลื่อน
เลื่อนออก เลื่อนออกนะคะ มันเป็น touch screen นะคะเมื่อกี้
อันนี้เชื่อมต่อไฟฟ้าบ้านได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่แต่ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านคือรถต้องจอดอยู่ที่บ้าน แต่ถ้าเรา
ใช่เข้าใจครับ
ออกไปที่อื่นนะคะ เราก็เชื่อมต่อกับมือถือมันจะสะดวกมาก
ใช่
แอร์ช่องนู้นเย็นไหมคะพี่
เย็นครับผม
เย็นนะคะ ตรงนี้เป็นความเย็น ตรงนี้เป็นความแรงนะคะ
ฮะ
แอร์ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ไฟในรถนะคะ มีทั้งหมด4ดวง โทษนะคะพี่ ปึ๊บ ติดทุกดวงนะคะ โอเค ไฟมีทั้งหมด4ดวงติดทุกดวงนะคะ กล่องเก็บแว่นตาด้านหน้านะคะ ที่บังแดดนะคะ ครบนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ เป็นช่องเสียบ USB นะคะ แอร์ใช้ได้นะคะ ไฟใช้ได้ต่อไปกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เวลาพี่เปิดดูปุ๊บ อันนี้แนนเปิดฝากระโปรงไว้นะคะ กล้องอยู่ทางด้านนี้ มันก็จะเห็นแต่ฝากระโปรง <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าภาพแบบว่าอย่างใหญ่เลยเต็มจอเลยนะคะ โอเค กล้องนะคะ เปิดได้นะคะ เมมนะคะ พี่ใส่ทางด้านนี้นะคะ กล้องจะเป็นตัวเล็กๆติดอยู่ทางด้านนี้คือไม่บดบังอะไรเราเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ เดี๋ยวพี่เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังคือยกแหวนขึ้น ยกแหวนขึ้นเข้าเหมือนเกียร์